กำลังหาร้านของเหล่าเกมเมอร์ใช่ไหมล่ะ งั้นนี่เลย Rabbit Design Store ศูนย์รวมของเหล่าเกมเมอร์ ที่ Rabbit Design Store มีทั้ง Steam Wallet ในราคากันเอง ไอ ดี Minecraft แท้ และเกมลดราคาอีกมากมาย ที่ Rabbit Design Store เพียงแค่คลิกใน Facebook ว่า Rabbit Design Store กดไลค์เพจ และก็สั่งซื้อของได้เลย รายละเอียดเพิ่มเติมก็อยู่ที่ Rabbit Design Store บริการดี แอดมินน่ารัก ได้ใจป๋า รายการนี้มีเนื้อหาที่เฮี้ยคนใช้สมองโง่ของบังดา อยากกลัวกันนะได้แค่ intro เอาละครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับนะสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเดิมนะครับนะมาเอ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 ทุย นะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับนะมาคือเอ็มนะจ๊ะนะโอเคตอนนี้ก็อยู่กับเกมที่เคารพรักทุกท่านนะครับนะไม่ได้เจอกันนานกับเกม Phantom Forces Beta ก็ยังเป็น Beta เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรอัปเดตเหมือนเดิมนะโอเคนะ นี่เป็นไม่ได้เกมของ Roblox นะจ๊ะโอเควันนี้เราก็มาแนะนำกับปืนที่ผมได้เพิ่งปลดล็อกมาใช้ไรกว่าเดิมนะครับกับ L กับอ่าเลือกชื่อภาษาไทยง่ายๆเลยครับนะว่า L ยี่ L ทุย จะเรียก L อะไรวะ L ยี่สิบสองยี่ทุย L ยี่สิบสองนะครับนะลิ้นเป็นที่อะไรวะเออนะกับปืนเจ้าเก่านะครับนะกับก๊อกสิบแปดนะที่คุ้นเคยกันดีนะใส่เสื้อใส่เสื้อเลนกันโอเคนะเตรียมพร้อมไปไปทดลองกับเจ้าตัวปืนของ L ยี่สิบสองกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะ ก็เท่าที่ลองเล่นมานะครับนะก็ คล้ายๆเหมือน Assault Rifle ทั่วไปนะครับนะที่จริงเป็นปืนกลหนักนะครับแต่มันตอนนี้มันเป็น แอล เอ็ม จี นะที่มีประสิทธิภาพในการ เดี๋ยวหลบหลังก่อนนะหน้าหน้าที่จะที่จะเอากระป๋าแล้ว ฝันไปชาติหนึ่งหนู โอเคระวังด้วยนะเราให้ไอ้นั่นเป็นแนวรับไปก่อน โอเคตายหมดเกลี้ยง ต้องระวังด้วย เราใช้วิธีการโกงง่ายๆครับดูการดู minimap ข้างล่างครับ มันจะเห็นศัตรูทุกทุกแนวครับแต่มันก็ไม่ใช่ทางที่ดีมันเห็นเราเราก็เห็นมันนะครับ มันเห็นเราเราก็เห็นมันครับ โอเคต้องตระหนักเรื่องนี้ไว้ด้วยครับ แล้วด่านนี้เนี่ยเราต้องระวังข้างบนให้ดีๆนะครับเพราะว่าเรายิงได้ง่ายครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเราตรงนั้น วิธีการจะชนะก็คือวิ่งฝ่าไปเลยครับวิ่งวิ่งเข้าไปเลยครับ คือการบวก ซี เค บี เอ้ย โอเคครับบวกบวก นะครับได้ครับสองตัวแล้วครับ โอ้ย โอเคเทคนิคมันเล่นง่ายๆครับคุณจะเป็นสายซุ่มหรือจะเป็นสายบวกนะแต่เทคนิคการเล่นของผมนี่คือมีปืนกลหนักเนี่ยก็ต้องไปบวกแล้วนะแต่ถ้าเป็นปืนกลหนักอย่างเช่น แอล เอ็ม จี เนี่ยที่มีขนาดหนักและเดินช้าเนี่ยก็ขอแนะนำว่าให้อยู่กับที่แล้วก็นอนหมอบยิงจะเป็นอะไรเช่นที่ดีกว่านะแต่คุณก็ต้องระวังพวก sniper ให้ดีนะ sniper เกมนี้นะครับถ้าเกิดมาหลักๆก็มีแค่สองอันแล้วครับ โอเคเห็นได้ชัดว่าถ้าไม่มี scope นะครับ red dot อ่าก็จะยิงได้กากมากนะ อ่าแต่ผมมี red dot นะ ตอนนี้ก็เลยหวังได้แค่นิดนึงนะยังไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค เราจะวิ่งฝ่าไปตรงนี้ โชคอย่างดีนะครับที่ทางเราเนี่ยยึดตรงฝั่งข้างบนได้นะครับเคยเคยเป็นว่าเราแบ่งแยกกันคนละสองฝั่ง นะครับแบ่งแยกคนละสองฝั่งนะปาระเบิดนำหน้าไปก่อนไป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  นะระเบิดนี่ผมไม่ได้หวังว่าจะให้โดนนะผมหวังเอาไปเคลียร์ให้มันหลีกทางเรื่อยๆ อ้าวแต่ก็โดน เออแปลกเนาะ นะเราเห็นศัตรูตรงนี้นี่แบบตรงฝั่งนั้นไหมครับ เราทำการวิ่งครับวิ่ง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  วิ่งครับวิ่งวิ่งให้เร็วที่สุดนะวิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่วิ่งได้ครับ จังหวะนี้แหละครับจังหวะนี้แหละครับเราคุมเชิงได้แล้ว เราคุมเชิงได้แล้วถ้าเราอยู่ตรงนี้นะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อะไรวะเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้โอ้ย ไม่น่าเชื่อนะครับ ผมลืมไปเลยว่า <laughs> นึกว่าเป็นออกนึกว่าตรงนั้นเป็นแบบ ออกนอกแมปไปแล้วเลยโดดไม่ได้แต่ไม่ใช่ฮะโดดได้ครับโดดได้ อ่าโอเคแบบนี้เนี่ยอ่าเราจะมาแนะนำนะครับผมก็จะสอนการเล่นแบบขั้น basic นะครับนะกับด่านนี้นะครับด่านนี้ควรใช้อาวุธชนิดไหนในการเล่นนะครับนะก็ ก็ไม่มีอะไรมากเป็นพิเศษครับก็เป็นอาวุธชนิดทั่วๆไปนะครับที่ถนัดนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนไรเฟิลจู่โจมนะครับอย่างนี้นะครับก็ถนัดได้ครับยิงไปเลยนะไม่ต้องกลัว นะใช้ได้หมดใช้ได้หมดครับไม่ไม่จำกัดการนะแต่แนะนำว่าจะเป็น ไรเฟิลเนี่ยจะถือว่าเป็นข้อดีมากไรเฟิล นะเพราะว่าคุณจะสามารถ ตอบโต้ศัตรูได้อย่าง อย่างเช่นอันนั้น นะครับโอเคต้องใช้สมาธินิดนึงในการยิงครับเพราะว่าผมถ้าเสียงดังเนี่ยมันจะยิงไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่ อ่าร้านเพื่อนเขา ที่ดูพื้นๆนะครับนะอันนี้ damage แรงครับนะ damage แรง damage แรงมีข้อเสียไหมเออถามว่ามีข้อเสียไหมแรงถีบค่อนข้างไม่เยอะเท่าไหร่ นะนี่อ่ะเราเก็บธรรมดาไป นะสงสารเขา นะประหยัดกระสุนให้มากที่สุดไอ้ปืนนี้เนี่ยรู้สึกว่า แรงครับแรงมากนะแต่ต้องแลกกับการที่เอ่อมีความแม่นยำต่ำนะมีความแม่นยำต่ำนะครับก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบากนิดนึง ในการที่จะเล่นนะครับ น่านเก็บไปเลยสองตัวรวด สามตัว เออเอออย่าแล้วอย่าแล้ว ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ผมไม่เห็นศัตรูแล้วตอนนี้ มองได้แค่ข้างล่าง ต้องกะให้ดีๆ ระวังครับล่าหลังนะ minimap บางทีเนี่ยเราก็ต้องมันเห็นเราเราเห็นมันนะ ก็ต้องคอยๆระวังด้วยนะครับแต่แต่อย่ามองมากเกินไปจนติด minimap นะครับ การติด minimap เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ดีเลย คุณจะมองแค่ minimap เดี๋ยวก่อนเราอยู่ทีมอะไรวะเออเฮ้ยผมไม่ดำหนึ่งแล้วเนี่ยโอ้เก่งจัง ตอนนี้นะครับเรื่องเรื่องซวยมาถึงมันเยอะแล้วครับ อืมเรื่องซวยในตอนนี้ครับอ่าใช่ครับ อาวุธผมหมดครับผมก็ต้องขอยืม แอล เอ็ม จี ของชาวบ้านเขามาใช้ครับตอนนี้ โอเค แอล เอ็ม จี นี่ก็พื้นฐานครับ ง่ายๆครับมันเป็นอะไรที่หนักหน่วงมากครับแต่ damage บอกตรงๆว่า มหาศาลมากครับ damage มันมหาศาลจนผมบอกยาก นะ damage มหาศาลมาก แต่มันต้องแลกอะไรเยอะครับมัน ผมว่าผม ยังไม่ควรใช้ เอ็ม หกสิบ เท่าไหร่เพราะว่า damage มันค่อนข้าง มันเยอะนะแต่คือผมไม่ถนัดผมไม่ชอบ แอล เอ็ม จี ในถ้าเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้ก็ใช้ได้นะแต่ไม่ค่อยทำยังไม่อยากใช้นะครับ ผมว่ารู้สึกว่า แอล เอ็ม จี ผมชอบนะยิงการดีแต่ตอนนี้ด่านนี้มันไม่มันไม่สมควรใช้เท่าไหร่ ผมผมเลยเอาปืน basic basic มาก่อนอย่างเงี้ย อันนี้คือ basic ที่ใช้แล้วแบบสุดยอดมากเป็นแบบ Amazing นะปืนในกระบอกนี้นะครับ ถามว่าแนะนำใช้ไหมแนะนำใช้นะครับนะก็จะได้เมื่อตอนคุณเลื่อนเวลนะครับหรือถ้าขี้เกียจเมื่อไหร่เนี่ย คุณก็ไปหา หยิบมาถ้าหมดหมดปุ๊บเราก็เอาไอ้นี่เอาปอแปะเอาปอแปะขึ้นมาเฮ้ย เห็นเหรอเห็นเห็นอ่าเห็นแล้วมีเพื่อนช่วยครับมีเพื่อนช่วยที่ไฟล์เซมอรี่นะครับ นะสูตรทหารง่ายๆครับเมื่อกระสุนคุณหมดอย่า reload ครับอย่า reload นะขอย้ำว่าอย่า reload ถ้าไม่จำเป็นอย่า reload นะครับ ให้หยิบปืนพกมาแล้วก็ยิงสวนกลับนะครับเป็นการแก้ปัญหาการ reload นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยยิงหมดปุ๊บก็ reload เลยนะมันเป็นสัญชาตญาณของว่าเอ้ยปืนหมดแล้ว reload นะมันมีข้อเสียครับมันมีข้อเสียของการเล่น คือเมื่อคุณ reload ปุ๊บอ่าคุณจะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องใช้สมาธิ สมาธิยิงแล้วนะผมกระสุนแล้วน้อยเนี่ยปุ๊บอ่ะ ยิงไปเลยเนี่ยเห็นไหม มันง่ายครับมันง่ายนะคุณไม่ต้องมาเสียเวลาการ reload อะไรเลยเพราะว่า ถ้าโมมันแต่เสียเวลาการ reload เนี่ยมันจะ มันจะไม่ได้อะไรเลยนะ มันจะแบบผลเสียผลเสียเยอะนะพูดง่ายๆว่าเอาอันนี้มาใช้ขัดก่อนนะ เพราะว่าถ้าคุณไม่ใช้ปืนพกเลยคุณก็จะไม่ถนัด คุณก็จะใช้แต่ปืนหลักแล้วคุณจะไม่รู้พิษสงของปืนพก ปืนพกช่วยเราเยอะแล้วระเบิดก็ช่วยเอ้ย มาแล้ว ไม่น่าวิ่งเข้าไปสวนเลยเจออาร์ค โอ้อาร์คนี่ก็ตัวเก่งนะครับตัวเก่งของเกมเลยนะของเกม Phantom เนี่ยนะ ถามว่าดีไหมเป็นปืนที่ประสิทธิภาพดีมากนะ ผมผมได้รีวิวไปหรือยังนะอาร์คเนี่ย โอเค โอเคขอยับไปหนึ่งนะ โอเคกลับมาแล้ว โอเค ตอนนี้ อยู่ในสมรภูมิรบเช่นเคย นะ ก็เล่นไปเรื่อยๆนั่นน่ะนะ ต้องระวังให้ดีนะครับพวก sniper โอเคเราจะว่าไปหนึ่งสองสามสามไปไปไป ตรงนี้จุดบอดจุดบอดครับจุดบอดของ sniper จุดบอดของ sniper ธนวัฒน์นะครับสวนสวนสวน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้ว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  เอ็ม จี เอ็ม จี เอ็ม จี ดึง ไปไปไปเก็บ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  วิ่ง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  วิ่ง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 อย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่ง หนึ่งตัวไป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 โอเคข้างหลังข้างหลังโอ้ แม่ไม่ทันครับเจออาร์คซะก่อน แหลงสามสิบโอ้ย สวยชิปครับสวยชิปนะ ก็จะประมาณนะครับ อ่าผมก็จะมาบอกรายละเอียดปืนที่หลังนะครับว่าเวลไหนได้ปืนไปมั่งนะครับนะ แล้วก็แต่ละเวลก็จะได้ปืนที่ ดีตามไปเรื่อยๆนะครับนะ ถ้าท่านสนับถัด ทุย ถ้าเกิดเดี๋ยวๆ โอเคโอเค เออรู้แล้ว เอ เอ็ม จี มันชักยากไอ้หนู ชักมาเสียเวลา นานก็นานนะครับนี่คือข้อเสีย นะแต่มันจะแลกกับว่าจะสุดยอด in the power โอ้โหมาแล้วโดดข้าวแผงโดดข้าวแผงดิโดด ตักไม่ยอมโดดให้พื้นมันต่ำครับพื้นมันต่ำ พื้นมันต่ำเลยโดดไม่ได้เอ้ยเวนชิปโอ้โหมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว ผมต้องวิ่งอ้อมแล้ว แหมนั่นน่ะที่ซุ่มดีของ sniper เขาครับ นั่นนะฮะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นเออดับตามอนาถโอ้ เพเค โอ้มันเอาแม็กนัมมาล่อกันเลยเว้ย เออดี ตาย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  เอาไงวะเนี่ย แม่งเอาแม็กนัมมาล่อกันแล้ว นั่นนั่นนั่นเกิดการเดอะวอล ไปเพื่อนนำร่องไป นำร่องไปเออนั่นแหละสุดยอด ให้มันสตาร์กันสิ นี่แหละพื้นที่คู่เคียงเรียงที่คู่กัน นะตรงนี้โอ้ประชากรน้ำร้อยแน่ๆ เราไปนี่โวดันโวดันโวดัน โวดันสงครามโลก เอ้ยโอ้โหเกือบไปแล้วท่านผู้ชม นะอีกแล้วเหรอครับแรงสามสิบไอ้หมอนี่แสดงว่าใช้อาร์คเก่งมาก นะ ไม่ใช่แปลวแต่ยังไงผมว่าผมชนะแน่นอนนะรู้จักว่า เล่นนะครับเราต้องดูเทคนิคไม่ใช่คิดอยากจะยิงก็ยิงคิดอยากจะอะไรก็อะไร หันนะหันนะ เราต้องดูด้วยว่าเกมเขาไปยังไงครับเกมภารกิจคืออะไร เรายึดฐานก็ต้องยึดฐาน นะผมก็ต้องยึดฐานสิครับ เอ๊ะว่าแต่พวกมันไปไหนวะ หายไปไหนก็หมด โดนในพวกนั้นสกัดกั้นกูแล้ว เราก็ทำการ ลอบสังหาร ลอบสังหารเขาลอบสังหาร เจอลอบสังหาร ไปไปไป โอ้ยผมเอ้ยเป็นไงเฮ้ย เออดับไปสอง มามามาจุดฟาร์มจุดฟาร์มจุดฟาร์มสีหมอบจ้ะ จุดฟาร์มจุดฟาร์ม in the farm in the gang เราแก๊งฟาร์ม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  let's do it let's do it ระวังหลังครับผมเป็นอ้าวเห็นเห็นเห็น โอ้ยเพื่อนไม่เก็บว่ะ ใจร้าย ใจร้ายสุดๆโอเค ไปดำเนินการไปเรื่อยๆนะเราเล่นไปไม่รู้ว่า channel โดนหายแบนยังถ้าหายแบนแล้วผมจะได้แบบลงเต็มๆเลยไม่ต้องไปจำกัดเวลา นะคนจะดูไม่ดูก็แล้วแต่ นะผมเป็นการบอกเทคนิค การเล่นนะครับเทคนิคการเล่น อืมข้างบนนี้มันต้องมี สักหนึ่งสองสามไม่มีเลยเหรอ ยังไม่คิดจะขึ้นมาเลยเหรอ อะไรวะ สีน้ำเงินเป็นไงของมันวะเนี่ย ไม่ขึ้นมาเลยแต่อยู่ข้างล่าง เออหนึ่งตัวแค่นั้นก็พอใจฉันแล้ว โอเคถ้าเขาไม่ขึ้นมาเราก็ลงไปหา ยากเลยวะ ลงไปเลยเนี่ยลงไป ชึบอ่าลงไปหาเลยเดี๋ยวไปเสิร์ฟกระสุนหนึ่งที่ ไปโอ้โหดงเลยว่ะ ดงว่ะดงว่ะ โอ้โหดงเลยว่ะ ไอ้ซากศพนี่คืออะไร ซากศพนี่คืออะไรถือดิสึถือพกไหม อ่าเราอ่า victory ครับ King of the Hell อืมเป็นไง นะ สุดยอดสุดยอดสุดยอดพลำพลาวพลำพลาว พลำพลาว auto team โอเค your random ghost อืมโอ้โหแหม ได้ achievement point อะไรกันระนาวระนาวนะโอเคก็จบไปกับการรีวิวปืนนะครับนะของอ่า แอล ยี่สิบสอง นะครับนะ เป็นปืนที่ผมว่าแนะนำว่าใช้นะครับนะนะแนะนำควรใช้นะครับนะปืนนี้เรามาดูซิว่าจะปลดล็อกกันตอนเมื่อไหร่นะครับนะมันจะอยู่ในส่วนของแถวเอ่อไหนนะก็แถว support ก็ได้นะจะเป็น support ก็ได้นะ จะปลดล็อกเมื่อคุณ rank ได้ประมาณยี่สิบแปดนะครับนะ rank ยี่สิบแปดเมื่อไหร่เนี่ยคุณก็จะได้ปืนนี้ไปแบบฟรีๆ นะครับนะ ส่วนเรื่องส่วนของเรื่อง ซี พี หรือ ซี อาร์ ขอโทษนะขอโทษนะครับ ซี อาร์ เนี่ยเป็นเงิน point ที่เอาไว้แทนกันนะครับนะก็อย่าเพิ่งใช้กันเลยนะเอามาซื้อปืนนะก็อย่าเพิ่งเอามาซื้อปืนนะครับนะ เรารอเก็บ rank เอาดีกว่าเพราะว่า rank มันก็ขึ้นนะ เป็นการได้ปืนฟรีด้วยส่วนเจ้าไอเนี่ยก็เอาไว้แบบแต่งปืนมากกว่านะแต่งปืนเนี่ยก็คลิกไปแต่งปืน ซี อาร์ ก็จะน้อยลงนะสำหรับการแต่งปืนนะครับ แหมดีจริงนะก็จะมีเรื่องการใส่ scope ในอ่า sprinter อะไรก็ว่ากันไปนะ นะโอเค ก็จบไว้กันกับเพียงแค่นี้ก่อนนะครับนะของ game นะครับ Phantom Forces Beta นะครับในช่วงนี้นะครับนะต่อไปจะเป็นปืนอะไรนะครับนะก็ติดตามกันได้นะครับนะที่ Channel peopleM นะครับนะส่วนตอนนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับนะสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ยมีคนแอบมาด้วยเฮ้ย